หกล้อทรงเชงนะเอวทรงเชงครับผมการวางเครื่องเกียร์นี่คือกดให้มันเตี้ยแบบสุดจริงๆครับผมนะครับประมาณ1ฝ่ามือผมเนี่ย ช่วงล่างดิสเบรกหมดเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ดูก็ซีไล่เบาด้วยนี้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับวันนี้พามาชมรถแข่งลำใหม่ของสำนักเอ็มตีนระเบิดนะฮะ มีหลายคนอยากชมครับวันนี้ก็พามาจัดพามาชมกัน ให้ดูแบบจะๆเลยนะครับ ไป หกล้อทรงเชงนะเอวทรงเชงครับผม นี่ ทรงเซิงนี่เตี้ยแป๊กเลยนะอันนี้ก็จะวางเป็นหัว การ์ตูนนะครับเป็นหัวอีซูเอลก็จะเป็นหัวญี่ปุ่นเนาะ เหมือนเป็นหัวญี่ปุ่นอันนี้ นี่ครับกระทรวงกระสีต้องบอกว่า ไม่มั่นใจรุ่นอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นพวก FR หรือเปล่าหรือว่าเป็นพวก NQR เพราะมันกว้างครับผม ดูกระทรวงกระสีแล้วเหมือนพวกคล้ายพวก NQR นะไปทางนั้นอะ ไม่ FR กับพวก NQR นะฮะน่าจะไม่ใช่พวก NPR แน่นอนดูกระสีมันใหญ่ เครื่องก็แน่นอนครับต้องมากับ 6HK อยู่แล้ว ไอ้ 6HK 1 ของถนัดเขาเลยครับ 6HK 204 เครื่องคอมนะครับ ต้องบอกว่าการวางเครื่องเกียร์นี่ คือกดให้มันเตี้ยแบบสุดจริงๆครับผมนี่ครับดูความสูงนะระหว่าง อ่างน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ตัวพื้นอะประมาณ1ฝ่ามือนะครับประมาณ1ฝ่ามือผมเนี่ย ความสูงอะ คือต้องเน้นใช้งานจริงๆนะครับไม่ต้องเน้นแข่งจริงนะใช้งานไม่รอดแน่นอน โดดเรียกว่าขึ้นลงคอสะพานนะครับเรียบร้อยเลยเนี่ยแล้วก็ ตรงเกียร์เหมือนกันนะครับเกียร์เกอร์ก็เตี้ยเหมือนกัน สุดจริงครับผม เนี่ยตรง เสื้อตรงเกียร์ก็จะเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับแล้วก็ ตรงฝานี่อาจจะเป็นพวกสีเขียวประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวต้องรอชมครับผมต้องรอติดตามชมไปเรื่อยเดี๋ยวพอเขาเอาไปทำสีอ่ะ ช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างดิสเบรกนะครับช่วงล่างฮีโน่ดิสเบรกญี่ปุ่นนะ บางคนคิดว่าไม่มีอะไรแต่ความจริงมีนะครับ มันมีอยู่นะอย่าลืมว่าพี่เอ็มเขา ขายอะไรญี่ปุ่นอยู่นะครับเรื่องอะไรนี่หาได้แน่นอนนะ ใน การสั่งของจากญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องยากนะครับ นี่ดิสเบรกหน้านะ แล้วก็หลังด้วยดิสเบรกนี่คือข้อดีเขานะ ถ้ารถไม่หนักอ่ะแน่นอนว่าเหมือนรถกระบะเอาง่ายๆรถยนต์อะดิสเบรกนี่มัน การเบรก มันดีกว่านะครับแล้วก็ระบายความร้อนเนี่ยดีกว่าดัมเบรกนะ เนี่ย มันจานเจออะไรมันระบายดีกว่าเรื่องความร้อนนะแล้วก็น่าสัมผัสอะไรมันผมว่ามัน เอาจริงอะดัมเบรกอะ ถ้าเอาการบรรทุกนะ ดัมเบรกอาจจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า วิ่งปกติตัวเบาก็ดิสเบรกน่าจะเหมาะครับผมดิสเบรกนี่ก็ใช้ในเมืองก็จะดีนะ พวกทางเขาน่าดีนะระบายความร้อนดี เป็นเบรกลมนะครับเป็นเบรกลมดันนะเดี๋ยวก็จะใช้ชุดหม้อลมของช่างเล็กนะครับ เนี่ยกระบะเดี๋ยวก็ น่าจะทำสีที่ ใครที่พิยุทธ์ป่ะไม่มั่นใจอันนี้แต่ว่าพิยุทธ์ด้วยนะครับพิยุทธ์ก็ เขาเรียกว่ายังไงอะสนับสนุนคันนี้ด้วยนะสปอนเซอร์ด้วย ประมาณนั้นนะครับ ก็ นี่ครับผมคัสซีอีกอย่างหนึ่งนะ ดูข้างหน้าก่อนเดี๋ยวเขาดูข้างหลังคัสซีครับคัสซีก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรฉลุตัดไล่เบามานะครับนี่นะฮะเห็นไหม วงรีเนี่ยกลมๆเนี่ยนี่เลย ไล่เบาครับทรงเชง แน่นอนมาก โอ้โหต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าใช้งานนี่ไม่ไหวนะอย่างนี้นะใช้งานนี่คือจบเลย นี่แล้วก็ตรงนี้ตรงเพลาท้ายครับพามาดูเพลาท้ายกัน ก็มีการ วาล์วคัสซีนะครับนี่เหมือนกระบะเลยไหม อารมณ์เหมือนพวกกระบะซิ่งที่โหลดเตี้ยนะครับซึ่งต้อง วาล์วคัสซีเนี่ยเพื่อหลบให้ตัวเพลาเนี่ยมันขึ้นได้นะครับเวลารถมันกระเด้งหลุมอะไรประมาณนี้มันจะได้ไม่แข็งมันเขาเรียกว่ายังไงมันจะได้ไม่ นั่งแท่นนะครับประมาณนั้นนั่งแท่นนะเนี่ยครับแหนบเนิบก็เป็นแหนบชั้นเดียวนะครับ ไม่ใช่แหนบ2ชั้นไม่มีแหนบบรรทุกนะเพราะว่าอย่างว่าแหละรถ แข่งนะแหนบ3ตัวนะ แหนบแค่3ตัวเองต่อฝั่งเนี่ย บางๆเลยครับ ทรงนี่ก็ ดูว่าท้ายเนี่ยท้ายมันกดกว่าข้างหน้านะทรงเหมือนหน้าเชิดอะ ประมาณนั้นทรงเหมือนหน้าเชิดอะเนี่ยดูในกล้องประมาณเนี้ย เอาจริงเอาจริงอาจจะไม่ยังไม่เชิดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกกระบะอะไรลงกันที่น่าจะแบบ เชิดหน่อยประมาณนั้น นี่ดูพอท้ายกันดิสเบรกนะครับมั่นใจว่าหลายคนเนี่ย ไม่รู้ว่า6ล้อญี่ปุ่นหรือว่าช่วงล่างรถบรรทุกญี่ปุ่นเนี่ย รถบรรทุกฮีโน่เนี่ยมันมีดิสเบรกด้วยนะนี่เลย นี่เห็นไหมชัดเจนเลยครับนี่คือของแท้เลยนะ พวกนี้ก็จะอยู่ในพวกฮีโน่เมก้านะครับ ดิสเบรกอย่างเงี้ยซึ่งผมเนี่ยก็เคยเห็นตัวจริงมาแล้ว อ๋อมาทำดัมด้วยนี่ใช่ไหม ได้มีดัมด้วยอ่ะ แน่นอนเว้ย นี่ครับ ดิสเบรก เหมือนรถยนต์เลยครับเหมือนรถกระบะเหมือนรถเล็กเลยเอสไอพวก PPV พวกนั้นอ่ะ เหมือนกันมาก ดูเขาข้างฮีโน่ เนี่ยครับ สุดจริงๆ กระบะก็เป็นกระบะเหล็กตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกว่ายังไงโหนกนะครับมีโหนกในกระบะเนี่ยเพื่อหลบให้ ล้อเนี่ยมันขึ้นไปได้โดยที่ไม่ติดพื้นกระบะนะครับก็มีการเว้าโหนกเรียบร้อยเลย แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคือ A-arm ไม่ A-arm ชัดๆเลยไหม เนี่ย ถ้าใครจำได้นะครับเมื่อตอนที่สนับเจ้าเงาะเนี่ยที่ว่าล่าสุดอะ ที่เวลาดีขึ้นอะนี่นะฮะพุทธคุณของ A-arm ทำให้ เวลาออกตัวแรงๆนะฮะมันนิ่งนะเวลาออกตัวเนี่ยไอตัวเพลาท้ายเนี่ยมันไม่กระโดดยิ่งตอนเนี้ยแหนบมันเหลือแค่3ตัวอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า A-arm ไม่มีมาช่วยเนี่ยมันอาจจะทำให้ เพลาท้ายมันเต้นนะครับ นี่ ตรงเกียร์ปลายเกียร์เห็นไหม ปลายเกียร์อยู่นี่ เพลาท้ายอยู่แค่นี้ แค่นี้เองทุกคน สั้นมาก เท่ากับว่าแรงม้าเนี่ย สูญเสียน้อยกว่าเดิม แรงม้าคือสูญเสียน้อยกว่าแบบที่เป็น รถบรรทุกปกตินะครับเพราะว่า เครื่องเนี่ยเลื่อนมาไว้ตรงนี้เลย เนี่ย สุดยอดเลย เตาแหนบนี่ก็เอาไว้บนสุดเลยครับคือกดให้มันเตี้ยเลยนะ คันนี้ก็ชนมาครับ ชนมายกเครื่องใหม่ยกหัวใหม่ ดูเครื่องเขาน่ะ ภาษีอะไรวะเนี่ย NPR 150 CSK นี่ ตรงนี้ก็จะวางแผ่นเหล็กนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอะคริลิก ใช่ไหมนี่ก็อะคริลิก ใช่ครับ มันก็เป็นแผ่นเหล็กนะฮะข้างหลังก็เป็นอะคริลิก นี่กระบะ เดิม เนี่ยดำชัดเจนเลยกระบะดำนะฮะ ใส่โชว์ใส่จอดนะครับทำเพื่อจอดจริงคันนี้ สุดจัด แน่นอนมาก ดูทรงครับผม ทำไมผมคิดว่าหัวเก๋งนี่เป็นของ NRR ใช่ไหม NRR ไหมเนี่ย NRR หรือว่า NQR NPR หัวล็อกด้วย มองแปลกๆนะ ไหมมองแปลกๆผมว่านะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวประตูโชว์น่องมาอีกนะ เนี่ยเดี๋ยวมีประตูโชว์น่องฝั่งนี้มาอีก แค่บานนี้บานเดียวก็เป็นหมื่นนะฮะ หายากเป็นของ NR นะถ้าเกิดว่าเห็นประตูโชว์น่อง รุ่นนี้เนี่ยแสดงว่า เป็นรุ่น NR นะครับซึ่ง NR เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนพวก คัสซีใหญ่นะครับแล้วก็เครื่องจะมาใหญ่ มันจะมากับพวกเครื่อง6สูบนะครับพวกเครื่อง 6HE อย่างเงี้ยนะเครื่อง 6HE ประมาณนี้เลยครับ เครื่องใหญ่หน่อยนะแต่ว่ารู้สึกว่าเบรกนี่จะเป็นเบรกไม่ใช่เบรกลมดันน้ำมัน เนี่ย ก็ญี่ปุ่นนะครับสเปคไทยนี่ก็ ถ้านับกันก็น่าเป็นพวก NQR หรือเปล่าคัสซีใหญ่ประมาณนั้น นี่ตรงป้ายทะเบียนข้างหน้านะครับป้ายญี่ปุ่นด้วยนี่ ป้ายทะเบียนญี่ปุ่นด้วย ที่แปลภาษานี่มันคืออะไรเนี่ยอยากรู้มาก ผมแปลมาแล้วเนี่ยฟุกุโอกะ เนี่ยป้ายทะเบียนเนี่ย อันนี้กันชนหน้า เอากันชนหน้านี่เขาเอามาย่นนะครับเนี่ยรอยตัดเชื่อมเนี่ยให้มันแคบนะครับให้ความกว้างเนี่ยมันใส่กับไอ้ตัวนี้ได้ ก็ชนอะไรวะเนี่ยไอ้เนี่ย รุ่นอะไรอันนี้ยังไม่ถามพี่เอ็มเลยนี้ มันมี รุ่นอยู่ใช่ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่เว้ย นึกว่าเป็นสติ๊กเกอร์ติด เนี่ยโลโก้ สติ๊กเกอร์อีซูซุนู้นก็เอลเทอร์โบ แต่ว่าไม่รู้ว่ารุ่นอะไร ก็บอกงี้โอเคทุกคนประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็รอชมคันนี้ไปด้วยนะฮะว่าเวลาเสร็จออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะทรงเซิงออกมายังไง สีสันนะครับนะต้องบอกว่าเด็ดจริงๆครับคันนี้โอเคเจอคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ